Phrasal verbs กริยาวลี ฮะ แปลว่าอะไร มันคืออะไร และมันใช้กันอย่างไร วันนี้จะบอกครับว่าพวกเราชาวไทยเราใช้กันอยู่ทุกวัน ถูกต้องนั่นเองนะครับ เราเนี่ยนะครับพี่น้องชาวไทยใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษกันวันละเป็นร้อยคำ คุณเองก็อาจจะบอกว่าภาษาอังกฤษตัวเองนั้นมีความรู้น้อยนะครับคุณคริส แต่คุณเองก็มีความรู้ภาษาอังกฤษอย่างน้อย หนึ่งพัน ความรู้หรือ หนึ่งพัน อย่างอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ฮะ เป็นไปได้หรอคะ เป็นไปได้สิครับ และถ้าผมพูดถึง phrasal verbs หรือกริยาวลีเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะครับว่า verb ก็คือคำกริยาก็คือเป็นคำที่มันมีกิจกรรม หรือเป็น action ที่มนุษย์ต้องทำเนี่ยนะครับ แต่ phrase แปลว่าเมื่อไหร่ที่สองคำขึ้นไปมารวมตัวกัน มันจะมีความหมายเฉพาะของมันนั่นเองครับ เช่น วันนี้ดูนี่ครับ นี่นั่นนะฮะ wait นั่นเองครับ wait you ได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะว่าในภาษาอังกฤษต้องมีอะไรครับ wait for you กับ wait for me เห็นไหมครับ พอ wait for ปั๊บสองคำมารวมกันเป็น phrase นั่นเองครับ wait you wait me ทำให้เธอเปียกทำให้ฉันเปียกเปียกอะไร ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับจะบอกให้นะครับว่าเราชาวไทยเนี่ยนะครับก็ใช้ phrasal verbs เนี่ยนะครับ เยอะมากๆกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เช่นอันนี้ครับไปทำงานไม่รู้จัก follow up ในยุคนี้ไม่ได้แล้วนะครับ follow up ตามขึ้นไปข้างบนใช่เหรอครับ ไม่ใช่เลยครับ follow up ก็จะแปลว่าตามงานหรือตามเรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นได้นะครับว่าในภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใช้ภาษาอังกฤษในภาษาไทยกันเยอะมากๆ เช่น top up ก็คือเติมเงินเป็นต้นเนี่ยนะครับ หรือ throw up ก็จะแปลว่าอาเจียนนั่นเองนะครับ throw up จะแปลว่าโยนขึ้นก็ได้ แต่ throw up จะแปลว่าอาเจียนเป็นต้น ซึ่งวันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าคำพวกนี้นะครับเราเรียกว่า phrasal verbs หรือกริยาวลีเนี่ยนะครับ มันจะมีกันเป็นร้อยๆ ที่จริงถึงขนาดระดับ หนึ่งพัน อันเลยนะครับ หนึ่งพัน phrasal verb นะครับที่ฝรั่งเขาใช้กันบ่อยๆ ตั้งแต่ phrasal verb ระดับง่ายที่ใช้บ่อยๆ ระดับสังคมแบบกลางๆ และระดับยากแบบล้ำลึกที่แบบต้องเป็น native speaker จริงๆ ถึงจะเจอและใช้และเข้าใจนั่นเองครับ แต่ข่าวดีครับก็คือพี่น้องชาวไทยตั้งระดับ beginner หรือต่ำกว่า beginner ก็เป็น bikini เนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะเรียกกันยังไงก็เป็นบิกินี่แล้วกันนะครับ มีติดตัวอยู่นิดหน่อยเนี่ยนะครับ so bikini beginner ยัน intermediate ก็สามารถที่จะเรียนคลาส phrasal verbs กันได้ เพราะว่าที่จริงแล้วมันคือการสะสมความรู้สะสมความจำ มีคนบอกว่าอยากมีทักษะในการพูดในการฟังในการเขียนในการอ่านมากขึ้น คุณทราบใช่ไหมครับว่าทักษะคือ skill ก่อนที่มนุษย์จะมี skill ก็คือทักษะได้ ต้องมี knowledge ต้องมีความรู้กันก่อน และความรู้ชุดหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยจะต้องมีมาก ๆ ก็คือความรู้เกี่ยวกับ phrasal verbs เพราะมันมีทั้งความหมายแฝง และต้องรู้จักวิธีการใช้มันด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ผมกำลังจะเปิดคอร์สใหม่ที่ชื่อว่า Phrasal Verbs Hidden Meanings and How to Use Them เพราะอาจารย์คริสของคุณก็จะมีคอร์สสุดพิเศษแบบ Exclusive ประจำเดือน ทุกๆเดือนเนี่ยนะครับ แต่ขอบอกนะครับว่าเมษาเราจะเว้นไว้เดือนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใครอยากจะมาพัฒนาตัวเองช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็มาพัฒนาก่อนที่เราจะหยุดสงกรานต์แล้วเดี๋ยวพฤษภาค่อยมาเจอกันใหม่นู่นนะ ดังนั้นบอกเลยครับว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บางคนที่เคยเรียนคอร์สกับผมบอก เฮ้ย แพงขึ้นนะคะ ใช่ครับขึ้นมาอีกเก้าบาท ช่วงนี้ราคาหมูมันแพง คือแหมก็คือมีคนเคยทักมาว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเป็นเลขที่มันเฮงและมันมงคลกว่า ผมก็เลยคิดเออโอเค เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอน เก้า ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นี่นี่นะครับ ดังนั้นสุดแสนจะถูกนะครับ เรียนกันใน Facebook Live และใน Zoom Class แล้วเราก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ให้คุณเพียบเลย เรียนแบบมาหาความรู้ใหม่ มาแลกเปลี่ยน phrasal verb ที่แต่ละคนนั้นรู้จักกัน แล้วก็จะมีวิธีการฝึก มีการเล่นเกมกันเพียบเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ เพราะว่า phrasal verb เนี่ยนะครับ เป็นความรู้ชุดหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยที่มีความฝัน อยากจะพูดฟังอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้มากขึ้น ต้องรู้กันอย่างแน่นอน แล้วมาพบกันในห้องเร็วๆนี้นะครับ See you in class ฮะ see in เห็นใน ก็ถือว่าเป็น phrasal verb ได้เหมือนกันนะครับ